หัวหน้าเมื่อไหร่เราจะเดินทางต่อสักทีวะเนี่ยแวะพักกินน้ำนานแล้ว ฉันก็รอดูไอ้นี่อยู่ไม่ขึ้นจากน้ำสักที ใครไม่ขึ้นจากน้ำก็ไม่ต้องรอหรอกพี่ ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละปล่อยจระเข้คาบคอมันไปเลย โอ้ยพวกเราได้เวลาเดินทางต่อ
ฝูงม้ามาจากที่ไหนว่าเต็มหนองน้ำเลย ฉันก็กินอาหารจะอิ่มแล้วเนี่ย ว่าจะไปกินน้ำสักหน่อยไอ้พวกม้าน่ะไปลงแช่มันแล้วเยี่ยวใส่ก็มีเซ็งมากเลย แล้วฉันจะกินน้ำที่ไหนวะเนี่ย
ไปได้ละพวก ฉันจะกินน้ำวันนี้เหมือนรู้สึกว่าจะมีแขกมาหนองน้ำนั้นเยอะมากเกินไป พวกม้านั้นมันอพยพมาจากไหนวะเนี่ยไอ้พวกนี้เยอะขึ้นทุกวันแถมราคาก็ถูก
ฉันจะต้องไปกินน้ำตรงหนองน้ำนั้นเมื่อกินอาหารเสร็จ และไอ้พวกม้านั่นเสือกไปเยี่ยวใส่นอนแช่ก็มีเมื่อไหร่จะไปไกลๆสักทีวะเนี่ยมันหนองน้ำที่ฉันไปกินน้ำประจำ
ฉันว่าเราหนีจากตรงนี้ดีกว่า ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละอยู่ตรงนี้เหม็นไอ้อ้วนนี่น้ำก็ไม่อาบเคี้ยวหมากฝรั่งหลุบหนับงุบหนับอยู่กินคนเดียวเหม็นอีกยืนบังลมเซ็งไอ้พวกนายจะไปที่ไหนกันล่ะด้วย ทิ้งฉันไปคนเดียวได้ยังไงวันนี้ เมื่อวานไปซื้อสีมาว่าจะไฮไลท์ขนสักหน่อย อยู่ดีๆขนก็เสือกหล่น สงสัยฉันแพ้ยาย้อมขน ต้องเอาสเปรย์มาฉีดแบบเนี้ย เฮ้ยพวกนายจะนอนบ่นอะไรนักหนาวันนี้มาช่วยฉันเกาหลังหน่อยสิฉันคันมากเลย ความคันไม่เคยหายเลย แต่ทรงผมฉันนี่แม่งโคตรเท่เลย นี่ตัดเทรนเกาหลีดูจากหนังสือเลยนะเนี่ย ช่างบอกให้หล่อที่สุดทรงนี้จัดเต็มเลยเนี่ยเทรนเกาหลีเป็นไงบ้างดูด้านข้างจมูกกระโด่งด้านหน้าก็คมมากเลยหน้าฉันนี่มันเหลียวมากเลย แต่ใครก็ได้ช่วยแนะนำหน่อยวิธีการลดความคันนี่ต้องใช้ยาอะไรวะ
ไอ้พวกได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงอะไรอยู่แถวนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
เอ้ยแสดงว่ามั่นใจได้ยินเหมือนกันฉันก็ไม่ได้หลอนฉันไม่ได้หลอน
ไม่ได้หลอนฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
ไอ้อ้วนมานี่จะไปไหนไอ้อ้วนจะไปไหนไอ้อ้วนมานี่ ฉันไม่เล่นกับนายแล้วฉันไม่เล่นกับนายแล้วฉันจะไปที่อื่นแล้วไปเจเจไปที่อื่นเบื่อไอ้สองตัวแม่ลูกนี่วิ่งตามตลอดเลยชอบเอาหัวมาชนตูดตลอดเลยไอ้อ้วนบ่นอะไรไอ้อ้วนฉันจะหนีแล้วรำคาญนายมากเลยพูดยังกับตัวเองไม่อ้วนผอมเหลือเกินเพราะคุณผอมเกิน อ้าวเดินมาดีๆแล้วเพื่อนฉันหายไปไหนวะเนี่ยเดินมาข้างๆกันเนี่ยมันหายไปไหนวะทำไมเร็วจังเลยเฮ้ยพวกนายอยู่ที่ไหนทิ้งฉันไว้ตรงนี้คนเดียวไม่ได้นะพวกฉันกลับบ้านไม่ได้เฮ้ยพวกนายว่าจะพาฉันมาหากินขี้แถวนี้ฉันก็เชื่อใจนายที่ไหนได้นายหลอกฉันมาทิ้งในป่าแล้วนี่พวกอยู่ที่ไหนเฮ้ยพวกอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้พวกอย่าทิ้งฉันไปแบบนี้นะบอกว่าฉันกลับบ้านไม่ได้พวกนายอยู่ที่ไหนพวก ฉันหลงทางกลับบ้านไม่ได้นายเอาฉันมาทิ้งที่นี่ได้ไงพวกไอ้จริงย่าอยู่ดีๆได้ยินเสียงอะไรมาขอเดินไปดูสักหน่อยสิไอ้ตัวอะไรวะน่ะมายืนบ่นอยู่นั่นเอ้ยนายขอไปดูสิมีอะไรช่วยเหลือหรือเปล่าเราก็พลเมืองดีซะด้วยไอ้เด็กๆอย่าตามมาอย่าตามมาเดี๋ยวอันตรายไม่ปลอดภัยจะหาว่าไม่เตือนอีกเอ้ยมีอะไรช่วยพวก ไอ้นี่มันจะไปไหนของมันด้วยนะฉันบอกว่าให้รอแป๊บนึงขอเวลากินน้ำหน่อยคอแห้ง ตอนนี้น้ำก็เหลือน้อยมากเลยเนี่ยฝนก็ไม่ตกลงมาสักทีไอ้ตัวดีนี่มันจะเดินไปไหนวะฉันบอกว่าให้รอแป๊บนึง ฉันว่าสงครามครั้งนี้เราต้องชนะแน่นอน แต่อันดับแรกทำยังไงก็ได้ เอาไอ้นี่ขึ้นจากน้ำก่อนเนี่ยมันติดอยู่ในโคลนตมเนี่ยจะไปสงครามจะไปรบในสนามรบนั้นมาแวะกินน้ำเสือกติดอยู่ในน้ำเนี่ยเอาไอ้นี่ขึ้นไปด้วยมันติดอยู่ในน้ำหรือจะปล่อยให้จระเข้ขาบคอมันเลยวะเนี่ย
อย่าเถียงกันนะพวกฉันบอกตรงๆนะฉันไม่ชอบไอ้อ้วนนี่เลยเดินตามตูดเราสองตัวตลอดเลย
เออฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันไม่รู้มาจากไหนเดินตามตูดพวกเราตลอดเวลาเลยแล้วก็น้ำไม่อาบเลยนะเสือกชอบยืนอยู่เหนือลมบังลมเหม็นอีกด้วย เออรอด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วย
ไอ้เด็กพวกนี้นี่ก็จะกินนมตลอดฉันจะรำคาญแล้วไหมกินนมไม่ดูเวลาหรือไงมาเนี่ยต้องดูลาดราวด้วยเดี๋ยวเสียมาแคบคอนี่ทำไงไอ้เด็กพวกนี้
ก็นึกสงสารเหมือนกันนะมีลูกติด เจไม่ต้องการพ่อหล่อๆอย่างฉันไปดูแลลูกช่วยเหรอเจ๊ฉันก็เหงาใจเหมือนกันได้
ว่าไงลูกพี่เรียกพวกเรามาประชุมบนเนินนี่ทำไมลูกพี่
ฉันมีเรื่องจะปรึกษาพวกนายสักหน่อย ตอนนี้ในพื้นที่นี้มันไม่มีแค่พวกเรา มันอาจจะมีสัตว์อื่นลักลอบเข้ามาพวกเราต้องช่วยกันดูเป็นลาดเลาด้วย
<laughs> ง่วงมากเลยนอนพักผ่อนก่อนถึงจะเดินทางต่อ ไม่น่าออกมานอกบ้านเลยละวันนี้ อยู่บ้านก็เบื่อออกมาข้างนอกก็ง่วงเมื่อคืนไม่ได้นอน ขอนอนอยู่ทุ่งหญ้านี่แล้วกันนะ ไม่สดชื่นเลยถ้าได้สตาร์บัคสักแก้วคงจะดีขยับไปหน่อยสิเจ๊ไม่รู้จะมาเบียดทำไมเนี่ย
ใช่เปล่าเจ๊ขยับไปหน่อยน้ำก็ไม่อาบเสียงมาเบียด
เราทุกคนก็ไม่ได้อาบน้ำทุกตัวนั่นแหละ
ฉันเซ็งเจ้าของมากเลยดูหน้าฉันนะฉันเซ็งขนาดเนี้ย ฉันสั่งซื้อกระดูกปลอมมาให้ฉันก็ไม่ซื้อขี้ถี่มากเลย ฉันสั่งมาได้3 เดือนแล้ว บอกไปตลาดไปอาหารร้านอาหารหมาจะซื้อไหมซื้อไหมไม่เห็นซื้อมาให้เลยครั้งนี้รอดูนะถ้าไม่ได้มาเนี่ยฉันงอนนี่ฉันเดินออกจากบ้านนะฉันไม่อยู่ในบ้านนะฉันไม่กินอาหารด้วยฉันจะไปหากินขี้นอกบ้านนะคิดจะเลี้ยงหมาหล่อๆอย่างฉันนี่เสือกขี้ถี่ ไอ้จะบ่นอะไรเพื่อคนจะหลับจะนอน ฉันกินบุฟเฟ่ต์มานี่แน่นท้องมากเลยขอพักผ่อนรำคาญอย่าบ่น
ไอ้ฉันจะฟ้องเจ้าของนะว่านายพูดนินทาเขา
พวกนายจะทะเลาะอะไรกันวะรำคาญรูหูจังเลย ฉันเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่เพลินๆฟังมานานแล้วฉันเริ่มชักจะรำคาญละไอ้เหม็นปากตัวเองจังเลยเคี้ยวหมากฝรั่งแค่ในปากมันก็ไม่หอมขึ้นเนี่ยฉันต้องแปรงฟันสักหน่อยละโอ้ฉันอยู่ข้างๆถ้าคิดได้ขนาดนั้นก็ไปแปรงฟันดีกว่าอย่ามาเคี้ยวหมากฝรั่งเลยตอนนี้เหม็นมากแปรงฟันอย่างเดียวไม่พอต้องอาบน้ำด้วย <laughs> โคตรเหม็น